สวัสดีค่ะ วันนี้เทรดเดอร์กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เทรดเดอร์จะพาทุกคนไปรีวิวโบรก FBS เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าโบรก FBS มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรไปกันเลย เราไปดูหน้าเว็บกันดีกว่าค่ะว่าหน้าเว็บของ FBS เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ FBS เป็นโบรกสัญชาติรัสเซียก่อตั้งในปี 2009 โดย FBS ได้รับใบอนุญาตจาก IFSC ใบอนุญาตเลขที่นะคะ จะอยู่ตรงตามด้านล่างนี้เลยรายละเอียดต่างๆ เราสามารถอ่านจากด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของรางวัลการันตีนะคะ Broker FBS นะคะ ได้รับรางวัลการันตีมากมายนะคะ อาทิเช่นรางวัล The Best FX IB Program Best FX Broker Indonesia Best Forex Broker Southeast Asia เป็นต้นค่ะ จึงทำให้โบรกได้รับความนิยมจากทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอหลักของ FBS นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาตรงการค้าขายนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในตัวของโบรก FBS นะคะ มีเครื่องมือที่ใช้ในการซื้อขายค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Forex Metal ดัชนี พลังงาน หุ้น และคู่เงินแปลกใหม่นั่นเองค่ะ เมื่อเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในตัวโบรกของ FBS เนี่ยมีประเภทบัญชีให้เลือกถึง 5 ประเภทด้วยกันค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าบัญชีแต่ละประเภทเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ประเภทที่ 1 นะคะ เป็นบัญชีประเภท standard เนาะ เราก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดตรงเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ในตัวโบรกเนี่ยก็จะได้แจ้งรายละเอียดไว้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้าง เงินฝากเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100 ดอลลาร์ spread เนี่ยจะอยู่ที่ 0.5 จุดนะคะ จะฟรีค่าคอมมิชชั่น เลเวอเรจเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ต่อ 3,000 Position การเปิดสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ 200 ในส่วนของปริมาณคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ 0.01 ถึง 500 ล็อตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นบัญชีประเภทที่ 2 นะคะ ก็คือบัญชีเซนนะคะ โดยบัญชีเซนนะคะ เงินฝากเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1 ดอลลาร์ spread นะคะ จะลอยตัวอยู่ที่ 1 pip ค่าคอมมิชชั่นนะคะจะฟรี เลเวอเรจจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1,000 นะคะ ในส่วนของ Position เปิดสูงสุดและคำสั่งซื้อคงค้างนะคะ จะอยู่ที่ 200 ปริมาณคำสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ 0.01 ถึง 1,000 เซนล็อกค่ะ มาถึงแบบบัญชีที่ 3 นะคะ ก็คือบัญชีเทรดไมโครนะคะ หน้านี้ก็จะมีรายละเอียดกันบอกกันไปแล้วเนาะ ก็จะมีเงินฝากเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ spread เนี่ยจะเป็นค่า spread คงที่อยู่ที่ 3 pip นะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยฟรี เลเวอเรจจะอยู่ที่ 1 ต่อ 3,000 Position การเปิดสูงสุดนะคะ และคำสั่งซื้อคงค้างจะอยู่ที่ 200 ปริมาณคำสั่งซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 0.01 ถึง 500 หลอตค่ะ บัญชีประเภทที่ 4 นะคะ จะเป็นบัญชีประเภท Zero Spread นะคะ โดยเงินฝากเริ่มต้นจะอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ ค่า spread เนี่ยจะเป็นค่าคงที่อยู่ที่ 0 pip เนาะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ดอลลาร์ต่อล็อต ในส่วนของ leverage นะคะ จะอยู่ที่ 1 ต่อ 3,000 position การเปิดสูงสุดนะคะ และคำสั่งซื้อคงค้างจะอยู่ที่ 200 ในส่วนของปริมาณการสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ที่ 0.01 ถึง 500 หลอตนั่นเองค่ะมาถึงแบบประเภทบัญชีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นบัญชีประเภท ECN นั่นเองค่ะ โดยเงินฝากเริ่มต้นของบัญชีประเภท ECN นะคะ จะอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ ค่า spread นะคะ จะเป็น spread ลอยตัวจากลบ1 pip นะคะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ 6 ดอลลาร์ leverage เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ต่อ 500 position เปิดสูงสุดและคำสั่งซื้อคงค้างนะคะ จะไม่จำกัดการเทรดเลยในบัญชีรูปแบบนี้เนาะ ในส่วนปริมาณการสั่งซื้อค่ะ จะอยู่ที่ 0.1 ถึง 500 หลอตนั่นเองค่ะ FBS นะคะ สามารถเทรดได้ผ่าน FBS Trader MT4 แล้วก็ MT5 นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดผ่าน Google Play และ Apple Store ได้ด้วยค่ะ ในส่วนของการฝากถอนนะคะ ตัว โบรก FBS นะคะ จะรองรับธนาคารในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ กสิกร อยุธยา กรุงไทย ไทยพาณิชย์ TMB รวมไปถึง Neteller และ QR Code ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการเปิดบัญชีของ FBS กันดีกว่าว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็เปิดยังไงเนาะ อันนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอ Home ของ Broker FBS การเปิดบัญชีเนี่ยจะอยู่ตรงมุมขวาบนนะคะ จะเขียนว่าเปิดบัญชี เราก็คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้กรอกอีเมล แล้วก็กรอกชื่อของเรานะคะ เราก็กรอกได้เลย หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงทะเบียนเป็นเทรดเดอร์ พอคลิกเข้าลงทะเบียนเป็นเทรดเดอร์แล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะให้เรากำหนดรหัสผ่านของตัวเราเองเนาะ เราก็กำหนดรหัสผ่านตามเงื่อนไขที่เขากำหนดได้เลยค่ะ พอเรากำหนดรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาก็จะส่งลิงก์การยืนยันไปให้เมลที่เราใช้ในการลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเมลกันดีกว่าว่าลิงก์ยืนยันนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร นี่นะคะก็จะเป็นอีเมลที่ FBS ส่งมาให้เราได้กดยืนยันเนาะ รูปลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็กดชั้นยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันเรียบร้อยแล้ว ตัวลิงก์ตัวนั้นนะคะ ก็จะลิงก์เข้าตัวเว็บของ Broker FBS นะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้เราเลือกว่าเราจะเทรดเป็นแบบไหน เป็น MT4 หรือ MT5 สกุลเงินของบัญชีที่เราต้องการเทรดนะคะ จะเป็น USD หรือ EUR ค่ะ แล้วก็จะมี leverage ให้เราเลือกด้วย อันนี้เราก็คลิกตามนี้แล้วเนาะ แล้วก็เปิดบัญชีได้เลยค่ะ หลังจากเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีขึ้นข้อมูลที่เราใช้ในการลงทะเบียนทั้งหมดเลยเนาะ เราก็เช็คดูว่าข้อมูลที่เรากรอกมาถูกต้องไหม มีอะไรต้องแก้ไขไหมอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าการเปิดบัญชีเนาะ หลังจากนี้ถ้าเราจะทำการฝากเงินหรือทำการดำเนินการต่อไปยัง Personal Area ก็ได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเราเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาอีกส่วนนะคะที่มีความสำคัญไม่แพ้กับการเปิดบัญชีเลย นั่นก็คือส่วน Live Chat หรือ Live Support นั่นเองค่ะ ในส่วนของ Broker FBS นะคะ Live Support จะอยู่ตรงล่างขวาตรงนี้เนาะ จะอยู่ตรงหน้าเว็บหลักเลย เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้เราพิมพ์ว่าเราต้องการความช่วยเหลืออย่างไรเนาะ อันนี้เราก็ลองทักไปดูก่อนว่า โบรกเนี่ยจะมีการตอบกลับยังไง สวัสดีค่ะ เราก็ enter ไปเลย ทีนี้เขาก็จะมีให้ขึ้นเลือกว่าเราจะเลือกการคุยแบบไหน เราก็เลือกการคุยเป็นแบบการแชทสดเนาะ หรือว่า live chat ไปเลย ทีนี้เราก็กรอกชื่อของเรา แล้วก็อีเมลของเรานะคะ กรอกอีเมลไปได้เลย เราจะลองถามคำถามดูว่าเขาจะให้รายละเอียดกับเรายังไง แล้วก็จะมีเวลาการตอบยังไงเนาะ เราลองถามว่าเงินฝาก เริ่มต้น ที่เท่าไหร่ คะ เราก็พอเราพิมพ์คำถามที่เราต้องการถามไปแล้ว เราก็กดเริ่มต้นการแชทได้เลยค่ะ แล้วมันก็คำถามก็จะเด้งไปหน้าการเริ่มต้นแชทเนาะ เราก็รอสักครู่ นี่แอดมินกำลังได้ทำการตอบแล้ว นี่ค่ะ แอดมินก็จะส่งรายละเอียดคำถามที่เราถามไปเนาะว่า เงินฝากขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้ฝากยังไงบ้างเนาะโอ้ถือว่าละเอียดค่อนข้างมากเลยค่ะ แล้วก็ตอบค่อนข้างเร็วด้วย ถือว่าโอเคมากเลยนะคะสำหรับตัว Live Support ของ Broker FBS ในส่วนนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูหน้าเว็บวิธีการใช้การเปิดบัญชีและคุณสมบัติของโบรกคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อมาเรามาสรุปกันดีกว่าว่า Broker FBS เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สรุปนะคะ Broker FBS เป็นโบรกที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความนิยมจากประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีบัญชีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงสามารถเทรดได้หลายตลาด อีกทั้งยังฟรี swap และมีโปรโมชั่นที่หลากหลาย แต่ในส่วนบัญชี PAMM นั้นนะคะ ปัจจุบันอาจจะยังไม่มีเนาะ แต่โดยรวมก็ยังถือว่า FBS เป็นโบรกที่น่าสนใจในการลงทุนสำหรับชาวเทรดเดอร์อย่างเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์การลงทุนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเทรดเดอร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ